สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณกำลังอยู่คลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 ครับ วันนี้ผมไปดูหนังเรื่องคนทรงผีมา หนังเรื่องคนทรงผีนะครับ เป็นหนังที่เข้าฉายเมื่อพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ครับ เป็นหนัง horror นะครับ แล้วก็ของไทยเราเองนะครับ ความยาว หนึ่งชั่วโมง สามสิบสาม นาที เอ่อ ผู้กำกับนะครับก็คือคุณอาทิตย์ อาริยวงศานะครับกับคุณธีรคณะ อ่าโทษทีนะครับธีระคหะอาริยวงศา นักแสดงนะครับน้องน้องน้องผู้หญิงนะครับ ตอนนี้มีชื่อคนเดียว <laughs> รัฐกมลปิ่นโรดโลดกีรตินะครับ เรื่องย่อนะครับ หนังเรื่องคนทรงผีเป็นหนังที่คนตาย จะบอกเล่าความจริงทุกอย่างผ่านคนเป็น นำแสดงโดยพิมพ์รัฐกมลปิดโลด กีรติ คุณสุชาดาภูลพัฒนสุข คุณวรพลตะเภาทอง คุณวิกาวีแซ่เบ๊ อืม เล่าเรื่องแค่นี้เองเลย ไม่บอกอะไรเลยอ่ะ โห ได้แล้วหนัง เอามาดู อ่า teaser แล้วกันนะครับ trailer นะ ก็ trailer เนี่ยมัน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 จริงๆต้องบอกว่าตัดตัดได้น่าสนใจในระดับหนึ่งเลยนะนะครับ มีความเรียกว่ามีความเป็น cinematic มาพอสมควรเลยแหละนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องราวเหมือนกับแบบ เอ้ย จะเล่าเรื่องทั้งหมดในเรื่องอะไรแล้วเงี้ย ตัดมาโอเคนะ ได้น่าสนใจเลยแหละ แต่ว่าพอเราเข้าไปดูหนังจริงครับ ผมจะบอกว่าหนังเรื่องนี้จริงๆ เอาจริงๆนะ ผมว่าคนทำเตรียมงานมาค่อนข้างดีนะ ทั้งงานภาพนะครับ การคัดเลือกตัวละครนะครับ แล้วก็การถ่ายทำนี่เป็นจุดดีของหนังทั้งสาม เรียกว่าหนัง หนังเรื่องนี้นะครับ สามจุดใหญ่เลยที่เป็นจุดดีเลย คือแบบไม่ได้ทำแบบจับฉ่ายหรือเอาแบบสุกเอาเผากินมานะครับ แต่ทว่า จุดอ่อนของหนังก็มีเหมือนกัน อ่ะยกตัวอย่างเช่น อันนี้ภาพสวยนะครับ ภาพสวยเป็นเรื่องของ อ่าเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆกันนะครับ ไอ้ผู้ชายชอบนางเอกนี่นะครับ แล้วก็มีเพื่อนนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นรักของวัยหนุ่มสาวที่ก็ดูแล้วน่ารักดีนะครับ ไอ้พระเอกก็ดูสดชื่นสดใส นางเอกก็สวยน่ารักนะครับ เพื่อนพระเอกก็สมบทบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่ ในความเป็นจริงก็คือ ผมว่าบางทีมันมีเรื่องของความสมเหตุสมผลที่มันไม่สมเหตุสมผลน่ะ อะไรอย่างเงี้ย หลุดออกมาบ้างอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่น จริงๆนางเอกควรจะรู้ว่า แม่เนี่ย อ่า หมายถึงว่าคุณน้าที่อยู่ด้วยเนี่ย แกเลี้ยงผีมาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นมันน่าจะชินได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็อย่างว่านะ หนังเขาต้องการเล่าให้เราแบบเขาเรียกนะ ให้เชื่อให้ได้ไงนะครับ ผมว่าหนังเรื่องนี้จริงๆทำมาค่อนข้างดีนะ ตัวละครทุกอย่างเล่นก็ค่อนข้างดีเลย ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เหมือนแบบ ถ่ายทอด เขาเรียกว่าความรู้สึกนึกคิดของวัฒนธรรมไทยออกมาแบบ ได้ได้เห็นค่อนข้างชัดเจนอะ เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้เราคนไทยเองเราอาจจะดูแล้วอาจจะเฉยๆไง แต่ผมมองว่าถ้าเป็นต่างชาติเขามาดูเนี่ยเขาอาจจะอินก็ได้นะ อินแบบ เออ ประเพณีลอยกระทง ความเป็นอยู่แบบชาวบ้าน ความคิดแบบพื้นฐาน เรื่องของ อ่าความเชื่อด้านผีสางนางไม้อะไรเงี้ยนะครับ ความเชื่อในเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับ เรียกว่ากรรมอะอะไรเงี้ยนะ ก็ ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าก็ อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำทุกท่านนะครับที่ที่ได้ที่ได้ทำหนังเรื่องนี้มานะครับ ไม่แน่ใจว่าหนังเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ เพราะว่า เอ่อ ผมว่าคนดูเมื่อเทียบกับอีเลียมซิงเนี่ยอีเลียมซิงแบบคนดูแน่นโรงนะครับ แต่ของเรื่องนี้มีอยู่ประมาณนึงประปรายเป็นปกติอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมอยากจะเชียร์หนังเรื่องนี้ให้ไปไกลๆต่างประเทศได้นะ ผมนึกถึง หนังน่าจะเป็นหนังเวียดนามนะ เรื่องหนึ่งอะเรื่องกุมารทองอะครับ ที่เข้าฉายเมื่อสักปีที่แล้ว ผมว่าหนังเรื่องนี้อารมณ์คล้ายๆเลยคือ ตัวงานภาพเนี่ยใช้ได้นะครับ ตัวเรื่องก็โอเค ความรู้สึกระทึกก็ไปได้อะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะ ยังไงถ้าเกิดคุณเป็นคนไทยแล้วก็คุณชอบหนังผีนะครับ ผมก็ยังจะสนับสนุนให้ไปลองไปดูกันนะนะครับ ถึงว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่างน้อยมีความเราเห็นแล้วความตั้งใจของ หนังเรื่องนี้ทำออกมาได้สูงมากๆนะครับ ตัวละครอย่างคุณน้าเนี่ยกับน้องนางเอกเนี่ยเออ เรียกว่า ทุ่มเทกันพอสมควรเลยทีเดียวนะ <laughs> เออ ก็ นะ ส่วนในพระเอกนี่ก็โลกสดใสดีนะครับ ผี เห็นเต็มๆไหม จริงๆเห็นนะ เห็นค่อนข้างชัดเลย นะครับ แต่ว่าผมว่าที่มันสะพรึงคือบรรยากาศมากกว่านะ ถือว่าถือว่าเป็นผลงานที่น่าสนใจครับ แล้วก็ น่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีที่ทำให้หนังไทย หมายถึงวงการหนังไทยเราเนี่ย มีตัวเลือกที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรที่ซ้ำซากจำเจนะครับ แล้วก็มีทางเลือกทางเลือกมากๆขึ้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมากับคลิป ไปดูมาแล้วกับ Song3672 นะครับ ใครที่อยากพูดคุยมาคุยกันได้ที่เฟซ เฟซบุ๊ก นะครับ หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วอยากแนะนำให้ผมไปดูหนังเรื่องไหน คุณสามารถบอกได้นะครับ สุดท้ายก่อนจากกัน คุณเคยมีประสบการณ์เรื่องของคนทรงผีไหม ใครมีสามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ